เอาเป็นจุดแข็งของแบรนด์ผมละกัน คือสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ มันต้องเริ่มจากการทำ restaurant ที่ดีก่อน ผมมาเชื่ออย่างหนึ่งว่าการทำร้านอาหารที่มีศักยภาพ sustainable แล้วอยู่ได้ยืนยาวจริงๆอะครับ ผมเชื่อว่ามันจะต้องเป็นอาหารที่ fair value fair price ก็คือเป็นราคาที่เหมาะสม ได้ประสบการณ์ทำเลที่ตั้ง การบริการคุณภาพอาหารที่เหมาะสม ลองสังเกตดูครับ ร้านอาหารที่ขายถูกมากๆ ถูกกว่าความเป็นจริง แต่เน้น volume วันหนึ่งพอคนเริ่มเบื่อก็ขาดทุนอยู่ไม่ได้ ขายแพงมากๆ ขายได้ครับ แต่ value ก็ต้องสร้างมันตลอดไป ผมเลยมองว่าจริงๆแหละ Key to Success จริงๆ ของธุรกิจอาหารจริงคือ หาจุดที่เหมาะสมทำความเข้าใจว่าไอ้ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยมันควรจะราคาเท่าไหร่ experience ที่เราให้เขาคุณภาพประสบการณ์การตลาดที่เราให้เขาจริงๆ มันควรจะต้องขายราคาเท่าไหร่ อันนี้แหละครับมันจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เป็น Product มันอยู่ได้อย่าง sustainable แล้วเราก็ทำให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้น หรือมูลค่าเท่าเดิมแต่จ่ายถูกลงจากโครงสร้างองค์กรที่มันใหญ่ขึ้น economy of scale นี่คือหลักการที่ผมทำให้ร้านอาหารผมเนี่ยต่อให้ไม่ลอยขึ้นไป แต่มันก็ไม่จมลงจากเดิม